สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เบิ้มมาทานอาหารญี่ปุ่นกับเพื่อนๆนะคะ ร้านนี้อยู่แถวพัทยาเหนือเนาะร้านHaru Japanese Buffet นะคะ ราคาเขาก็จะมี 400 กว่า 600 กว่า แล้วก็ 800 กว่านะคะ เบิ้มเลือก 888 บาทกันเนาะ โอ้ยชอบชาบูจังเลยอะ่ะ คือแบบมันมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะแล้วเราได้กินหลายๆอย่างอะ่ะ คือนานๆกินทีมันก็โอเคอะนึกออกไหมอันนี้ก็อร่อยนะไอหอยเชลล์อะไรเมื่อกี้ แต่ที่ชอบที่สุดเลยคืออันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะจำชื่อไม่ได้มันปูป่ะ คือดีนะ ดีมากๆเลยชอบติดใจอะ
ปรินเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะพี่ฟินมาก
อาหารมาเสิร์ฟถูกปากทุกอย่างเลยอะ อยากจะให้คะแนนแบบ10เต็ม10เลยนะ แต่วันนี้เขามีข้อผิดพลาดตรงที่ว่าที่ร้านเขาอะไฟตก3ครั้ง อันนี้มือถือตกนะคะ และครั้งที่4ที่ดับไปก็คือเขาซ่อมไฟดับยาวไป 20 นาทีเลย พอดับไป 20 นาทีเนี่ยก็ทำให้เขาอะสไลด์หมูไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าเขาอะต้องใช้แบบสไลด์หมูแบบสดๆให้ตลอด ก็เลยแบบว่า ได้กินชาบูน้อยมาก กินหมูแค่2จานอะจริงๆพนักงานเขาก็มาแจ้งล่วงหน้านะว่าไฟจะดับ 20 นาทีให้สั่งอาหารออเดอร์ไว้เลย แต่ทีนี้ว่าหมูสไลด์อะเขาต้องใช้เครื่องไฟฟ้ามั้ง มันก็เลยแบบว่า fail ตรงนี้นิดหน่อยอะแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคค่ะ ลองไปใช้บริการกันดูนะ